พื้นที่กว้างใหญ่อลังการมาก มีเวลาว่างทีไร ก็มักจะแพ็คกระเป๋าบินกลับไปบ้านเกิดที่จนครศรีธรรมราชอยู่บ่อยๆสำหรับนักปั้นมือทองเอ ศุภชัยศรีวิจิตรและยิ่งหลังจากได้รื้อสวนยาง หันมาทำสวนทุเรียนด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้เจ้าตัวมีโอกาสลงพื้นที่ไปดูแลด้วยตัวเองบ่อยมากยิ่งขึ้น ล่าสุดเอ ศุภชัย ก็ได้อัปเดตให้เห็นถึงความคืบหน้าอีกครั้ง โดยเขียนแคปชั่นว่า กลับบ้านเกิดนครศรีธรรมราช มาทำสวนทุเรียน รอทานกันนะคะ พี่เอจะเอาต้นที่โตแล้วมาลงปลูก จะได้กินเร็วๆนะคะ จากนั้นเอ ศุภชัย จึงพาทัวร์ให้เห็นกันชัดๆ แทบจะทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียว ซึ่งเธอยังได้อธิบายไว้ในคลิปถึงส่วนต่างๆ อีกด้วย นี่ค่ะสวนทุเรียนของพี่เอนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่พี่เอกำลังขุด เพื่อจะวางท่อน้ำนะคะ เป็นการวางว่าเราจะปลูก เราปักไม้ไผ่ไว้นะคะ ว่าต้นทุเรียนจะอยู่บริเวณไหนบ้างนะคะ หลังจากปักไม้ไผ่เสร็จนะคะ พี่เอก็จะวางท่อนะคะ น้ำจะได้ถึงนะคะบริเวณที่พี่เอปลูกทุเรียนนะคะ เมื่อก่อนบริเวณนี้เป็นสวนยางที่รกมาก ก็เคลียร์หน้าดิน และขุดลาดยาง เพราะบางทีลาดยางอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคทำให้ทุเรียนเกิดเชื้อราได้ ตอนนี้เราเคลียร์หน้าดินหมดเลยนะคะ และก็ทดสอบระบบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะลงต้นแล้ว เร็วๆนี้เจอกันนะคะ ทุเรียนสวนพี่เอ ศุภชัยนะคะ